สวัสดีครับ โอ้ยมื้อนี้กะสิพามาเบิ่งครับ เป็นข้าวนาปังครับ ห่วงที่สองครับ เพราะว่าช่วงแรกเกี่ยวไปแล้ว ครับ ก็เกิดแล้วครับ โอ้กะ สำนี้กะท่านได้พอใส่ปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง อีกจักสิบมื้อครับสิบมื้อ เออพอดีว่าสิมาสูบน้ำ เนาะหนาดินทางนี้มันเป็นดินท้ามครับหนาดินมันแห้งปุ๊บนี่แตกทันทีครับ แค่แน่ว่าฝนตกมาใส่ให้ก็สิได้อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้ายังสิได้มาสูบคันฝนบ่ตกอีกดินี่คันฝนตกก็บ่สูบละ อ่านี่แหละครับก็เกิดแล้ว โอเคอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจากนก กิน เกิดที่ครับเกิดที่นาปังนี่ต้องว่านที่ครับมันบ่ว่านที่นี่บ่ได้ ผลผลิตนี่ต่างกันเลยล่ะ คันว่านที่นี่ ไร่หนึ่งนี่ ต่อพันกิโลกรัมนี่ได้แน่นอนครับพี่น้อง เป็นอันนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์ของพิษณุโลกครับเอามาใส่ พิษณุโลกเนาะคุณละทางโกสุมก็เจ้าใส่หลายครับอืม อันนี้งานนี่มันคุมโมโมครับเนี่ย อ่าแต่ว่ากะ เขามันเกิดมาแล้วครับ เกิดดีอยู่ครับเกิดดีอันนี้ก็เป็นพันธุ์ จากปีที่แล้วดิครับ พันธุ์ปีกายเขาเอาแนวไว้ มาใส่ต่อครับปีกายนี่ก็ห่วงกำคึกมึกแห้งคือกันครับ มองใดมันคุมเนาะ ไก่มาวานสามเถียวหนึ่งนี่พี่น้องวานสาม วานสามมันนั่น งานนั้นบ่เสมอกันเนาะ งานนั้นบ่เสมอกันกัน พอได้เห็นแล้วครับ อืม โอ้อันนี้ก็เกิดดีครับ เพราะว่าอันซุ้มวานสามของผมก็แตกกับนี้ครับ อืม อันนี้เป็นเขาพื้นนุ่มครับของพอขวัญใช้เพิ่นครับ เอามาใส่กินครับ สีงานครับ ที่แรกบ่มั่นใจว่ามันสีนุ่มเนาะ กะ เอาไปสีได้เหรอซื้อพันมากระสอบละเจ็ดร้อยไหมพี่น้อง ก็ไปสีเลยโอ้ปรากฏว่าอ่อนแท้ครับ อ่อนอุ้ยกินแบบ เม็ดอวยสวยดีขึ้นยังนี่ นี่แหละครับ อัน พันหอมมิ่งขวัญเพิ่นครับ นี่เป็นข้าวพื้นนุ่มครับข้าวพื้นนุ่ม ผมว่ากินใส่กันกับมะลินี่ ไผกับไผแหละครับนี่ กินใส่กันกับมะลินี่ มะลิกับมะลิเถอะอันนี้เม็ดใหญ่กว่าป้อมล้วนดีครับ โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยครับ พิสูจน์แล้วเดี๋ยวปีนี้พี่น้องทั้งโคกสิได้ซิมเด้อครับ ว่าข้าวนาบางอ่อนเนาะมันเป็นยังไงแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าข้าวพื้นนุ่มนะครับข้าวพื้นนุ่มเนาะ อ่าแต่ว่าเป็นข้าวนาปังครับข้าวพื้นนุ่ม ร้อยสิบมื้อครับ เดี๋ยวสิได้ชมผลผลิตกันโอ้เกิดดีอยู่พี่น้องเขียว อำซามอยู่พุ่นโอ้ยสะอ่อนครับ จังซี่ครับอยู่บ้านเฮาครับบ่เจ็บบ่จนครับ มีดินอยู่มีรูแทงครับมีแรงดันครับสุขุสุขคนครับ